กัปตันผู้พลิกเกม จิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ของซาดิโอ มาเน่ในนัดชิงแอฟริกันคัพสุดดราม่า เส้นทางสู่การเป็นแชมป์แอฟริกันคัพของมาเน่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ และนี่คือ INTIMEZ สนับสนุนพวกเราง่ายๆ เพียงแค่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ เซเนกัลเคยผิดหวังในรายการแอฟริกันคัพมาหลายครั้ง มาเน่เองก็เคยพลาดจุดโทษสำคัญในทัวร์นาเมนต์ก่อนหน้า แต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อ พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องจนพาทีมไปถึงฝันได้สำเร็จ มาเน่แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อทีมชาติเสมอ เขากลับมาเล่นให้ทีมชาติแม้จะมีความเสี่ยงจากการบาดเจ็บ และเป็นผู้นำทั้งในและนอกสนาม การเป็นแชมป์ไม่ได้จำกัดแค่ในสนามฟุตบอล มาเน่เป็นที่รักและเคารพในฐานะบุคคลที่ถ่อมตน และใช้ความสำเร็จของตัวเองตอบแทนกลับคืนสู่แชมป์ในบ้านเกิดที่ยากลำบากอย่างต่อเนื่อง เช่น สร้างโรงพยาบาลและโรงเรียน สิ่งนี้ทำให้เขากลายเป็นฮีโร่และแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับเยาวชนในแอฟริกาทั้งทวีป แมตช์นี้ถูกจดจำในฐานะหนึ่งในนัดชิงที่วุ่นวายที่สุดในประวัติศาสตร์แอฟริกันคัพ เนื่องจากมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นหลายครั้ง ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลัง โมร็อกโกได้ลูกจุดโทษอย่างเป็นที่ถกเถียง ที่ทำให้ผู้เล่นทีมงานของเซเนกัลไม่พอใจอย่างมาก และได้เดินออกจากสนาม เพื่อประท้วงการตัดสินเป็นเวลาหลายนาที ซาดิโอ มาเน่ซึ่งก่อนหน้านี้ประกาศว่าจะเป็นแมตช์แอฟริกันคัพครั้งสุดท้าย ได้แสดงความเป็นผู้นำโดยการเข้าไปพูดคุยกับเพื่อนร่วมทีมในห้องแต่งตัวและโน้มน้าวให้พวกเขากลับมาลงสนามเพื่อแข่งขันต่อ หลังจากกลับมาเล่นต่อ บราฮิม ดิอาซของโมร็อกโกยิงจุดโทษแบบปาเนนกา แต่ถูกเอดูอาร์เมนดี้ผู้รักษาประตูเซเนกัลเซฟไว้ได้ ในช่วงต่อเวลาพิเศษ ปาเป้เกยิงประตูชัยให้เซเนกัลในนาทีที่ เก้าสิบแปด คว้าแชมป์สมัยที่สองในประวัติศาสตร์ให้ทีม เรื่องราวของซาดิโอ มาเน่จึงไม่ใช่แค่เรื่องของนักฟุตบอลที่เก่งกาจ แต่เป็นเรื่องของคนที่ใช้พรสวรรค์และความมุ่งมั่นเปลี่ยนชีวิตตัวเอง และผู้คนรอบข้างให้ดีขึ้น จนกลายเป็นแชมป์ทั้งในสายตาคนในชาติและคนทั้งทวีปแอฟริกา จากผลงานที่ยอดเยี่ยมตลอดทัวร์นาเมนต์ ซาดิโอ มาเน่ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ Best Player of the Tournament โดยเขายิงได้สองประตูและสร้างโอกาสมากมาย มาเน่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็วที่จัดจ้าน และมีทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม ทำให้เขาสามารถสร้างอันตรายให้แนวรับคู่แข่งได้เสมอเมื่อมีบอล เขามีความสามารถในการทำประตูที่หลากหลาย ทั้งจากการยิงเท้าขวาที่ถนัดและลูกโหม่งที่ทรงพลัง เขาเคยคว้ารางวัลรองเท้าทองคำพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบแปด สิบเก้า มาแล้ว มาเน่เป็นผู้เล่นที่เล่นเพื่อทีมอย่างแท้จริง มีความขยันในการหาพื้นที่และทำงานหนัก เพื่อช่วยทีมในการตั้งรับและเพรสซิ่งตามแผนการเล่นแบบยุโรปที่เขาเรียนรู้มา ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มาเน่ได้แสดงเห็นถึงความเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะในทีมชาติเซเนกัล ซึ่งเขามีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมในช่วงเวลาวิกฤตของนัดชิงชนะเลิศแอฟริกันคัพล่าสุด มาเน่เติบโตในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อบัมบาลี ในเซเนกัล ที่ซึ่งชีวิตเต็มไปด้วยความยากจนและขาดแคลนสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐาน เขาเคยต้องอดทนกับความหิวโหย ทำงานในทุ่งนา และเล่นฟุตบอลเท้าเปล่า สิ่งเหล่านี้หล่อหลอมให้เขามีความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น พ่อของมาเน่เสียชีวิตด้วยอาการป่วยตั้งแต่วัยเจ็ดขวบ เนื่องจากในหมู่บ้านไม่มีโรงพยาบาล ทำให้เขาตั้งปณิธานว่าจะต้องทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อช่วยเหลือแม่และครอบครัว แม้ครอบครัวต้องการให้เขาเรียนหนังสือ และมองว่าฟุตบอลเป็นการเสียเวลา แต่มาเน่มีความรักในฟุตบอลอย่างแรงกล้า เขาแอบหนีออกจากบ้านไปคัดตัวที่เมืองหลวงดากา และสอนเด็กๆในบ้านเกิดเสมอว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณค่าของความถ่อมตัวและการตอบแทนบ้านเกิด สิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจอย่างยิ่งคือทัศนคติของมาเน่ หลังจากประสบความสำเร็จแล้ว เขามักจะกลับไปเยี่ยมหมู่บ้านมันบาลีเสมอ ไม่ใช่เพื่ออวดอ้างความสำเร็จ แต่เพื่อช่วยเหลือชุมชนอย่างต่อเนื่อง เขาใช้เงินสร้างโรงพยาบาล โรงเรียน มัสยิด และปั๊มน้ำมันในหมู่บ้านของเขา จ่ายเงินเดือนครู และมอบเงินช่วยเหลือรายเดือนแก่ครอบครัวที่ยากจน เมื่อถูกถามว่าทำไมไม่ซื้อรถเฟอร์รารี่หรือของหรูหรา มาเน่ตอบด้วยคำพูดที่จับใจว่า ผมเคยหิว ผมเคยทำงานในทุ่งนา เคยเล่นเท้าเปล่า ตอนนี้ผมสามารถช่วยคนของผมได้แล้ว ทำไมผมต้องมีเฟอร์รารี่สิบคัน หรือนาฬิกาเพชรยี่สิบเรือนด้วยล่ะ เรื่องราวของมาเน่แสดงให้เห็นว่าพรสวรรค์ความมีวินัยเป็นสิ่งสำคัญ แต่ความถ่อมตัวและการมีน้ำใจต่อผู้อื่น คือสิ่งที่ทำให้เขาเป็นที่รักและแรงบันดาลใจอย่างแท้จริง เรื่องราวการคว้าแชมป์แอฟริกันคัพ สองพันยี่สิบห้า ของมาเน่ จะถูกจดจำไม่ใช่แค่เพราะผลการแข่งขัน แต่เพราะเหตุดราม่าที่เกิดขึ้นในสนาม และวิธีที่เขาจัดการกับความกดดันเหล่านั้น บทสรุปนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความมุ่งมั่น ความเป็นมืออาชีพ และการอุทิศตนเพื่อทีมชาติเซเนกัลตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทำให้เขากลายเป็นตำนาน และแรงบันดาลใจที่ยั่งยืนสำหรับนักฟุตบอลรุ่นต่อไปในทวีปแอฟริกา